สวัสดีครับ พบกับคุณ NoomChristianPingpong นะครับ ในคลิปนี้ผมก็ไม่ได้มาโชว์ตีปิงปอง หรือไม่ได้มาโชว์เล่นหมากฮอตนะครับ แต่คลิปนี้จะมาพูดเคล็ดลับนะครับผม เคล็ดลับหรือเคล็ดไม่ลับที่จะทำให้ผู้ที่เริ่มเล่นปิงปองหรือเทเบิลเทนนิสเก่งขึ้นหรือตีดีขึ้นนะครับ มีสิบข้อนะครับ ผมสรุปออกมาเป็นสิบข้อเท่านั้นนะครับ แต่หลายคนอาจจะมีน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ก็แล้วแต่ เพราะคนละทางคนละแนวนะครับผม สำหรับประการที่หนึ่งนะครับผม ตีเบสิกครับ จัดท่ายืนที่ถูกต้อง จับไม้ให้ถูกต้อง ตีเบสิกให้ได้สม่ำเสมอ ไม่ต้องหมุนมาก ไม่ต้องเร็วนะครับ ด้านโฟร์แฮนด์ อย่างน้อยระดับ professional ก็จะได้ร้อยลูกนะครับ แบบควบคุมการตีได้ไม่เสียนะครับ แบ็คแฮนด์เหมือนกันครับ หนึ่งร้อยลูก ประการที่สองนะครับผม footwork นะครับผม ควรจะฝึก footwork นอกจากการตี basic กับตีเกมนะครับ ก็คือการวิ่ง การสไลด์ การกระโดดเชือก การซอยเท้านะครับ ก็เป็นประการที่สองนะครับสำหรับการตีปิงปองดีขึ้นคือการฝึก footwork ประการที่สาม การฝึกเสิร์ฟนะครับผมให้หลากหลาย การเสิร์ฟที่หลากหลายก็จะมีทั้งเสิร์ฟหนัก เสิร์ฟ side เสิร์ฟเบา เสิร์ฟ topspin กระโดด การหลอกหน้าไม้ที่หลากหลาย สั้นกลายเป็นยาว เบาแต่ติด side หนัก เปลี่ยนจุดลง เปลี่ยนทั้งความหมุน ทั้งจุดลง ความเร็ว ความแรงนะครับผม ก็ทบทวนนะครับผม หนึ่งคือตี basic จัดท่าตีที่ถูกต้อง สองคือฝึก footwork ความแข็งแรงของเท้า ความเร็วของเท้า การสไลด์ สามคือฝึกลูกเสิร์ฟที่หลากหลาย เปลี่ยนจุดลง เปลี่ยนความหมุน ประการที่สี่นะครับผม การฝึก topspin ให้ชัวร์ ไม่ว่าจะเป็นด้านโฟร์แฮนด์หรือแบ็คแฮนด์ top ไกลโต๊ะ การเขี่ยในโต๊ะ topspin ก็จะมี topspin ลูกหนัก เปิดหน้าไม้ topspin ลูกเบา ปิดหน้าไม้ topspin side ข้างให้ลูกโค้งให้ลูกเลี้ยวนะครับ ประการที่ห้านะครับผม ก็คือการอ่านสปินให้ชัดเจน คุณคุณจะตีเร็วกี่วินาทีหรือกี่ความแรง ต้องอ่านสปินว่าลูกมันมาแบบใด ความหมุนของลูกจะมีสี่แบบเสมอ หนึ่ง ใต้ลูกก็คือลูกหนัก สอง ข้างลูกคือลูก side สาม บนลูกคือลูก topspin สี่ กลางลูกก็คือลูก no spin หรือ spin น้อย แล้วประการที่ห้าคือมันจะหมุน mix spin ครับ หนัก side ขวา หนัก side ซ้าย เบาติด side เบาติด topspin topspin หมุนมากหมุนน้อย ประการที่หกนะครับผม ฝึกกับไม้ยางที่คุณใช้ประจำ ไม่ต้องไปอินเทรนด์ซื้อของตามท้องตลาด แบรนด์เนมหรือว่าราคาแพง คุณฝึกกับไม้แบบเดียว ยางแบบเดียว เม็ดสั้นเม็ดยาว หรือ anti หรือยางที่คุณเล่น หรือ ยางที่ยางเรียบที่คุณเล่น ยางจีน ยางญี่ปุ่น ยางเยอรมัน แต่คุณฝึกกับแบบเดียวสม่ำเสมอ ไม่แนะนำให้ลองของใหม่หรือเปลี่ยนไม้บ่อยๆนะครับ ก็จะมีผลเสียในการคุมเกมในระยะยาวหลายๆปี ก็จะเปลี่ยนท่าเปลี่ยนวง วิธีตียางเม็ดกับยางเรียบก็ไม่เหมือนกันนะครับผม ยางจีนกับยางยุโรปก็หมุนสปินไม่เหมือนกันนะ ประการที่เจ็ด ฝึกในชมรมหรือโค้ชที่คุณไว้วางใจ อาจจะหาโค้ชส่วนตัว หา partner buddy ส่วนตัวในการ warm ในการจะ train ท่า train skill ต่างๆคุณนะครับผม ประการที่แปดนะครับผม นอกจากคุณซ้อมอยู่กับที่อยู่กับยิมที่คุณเล่นประจำก็คือ ลองออกไปแข่งหาประสบการณ์บ้าง อย่างน้อยปีละครั้งสองครั้ง แต่ไม่แนะนำให้ไปทุกรายการเหมือนเราไปทุกสัปดาห์ซ้อมจันทร์ถึงศุกร์แล้วไปเสาร์อาทิตย์สัปดาห์ เพราะมันอาจจะเปลืองแรงหลงทางและเสียเวลา และเสียค่าใช้จ่าย และก็ไม่ประสบความสำเร็จ ควรจะซ้อมให้เต็มที่ หก เดือน สาม เดือน แล้วก็เลือกไปรายการที่คุณสะดวก ทั้งในประเทศ ทั้งต่างจังหวัดและในกรุงเทพ ไปรายการที่คุณสะดวกไป เพื่อหวังผลและเพื่อหาประสบการณ์ ประการที่เก้า การเล่นให้เหมือนซ้อม เวลาซ้อมคุณอาจจะทำได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทุกวัน แต่ในเวลาที่เล่นคุณอาจจะมาตรฐานเหลือแค่ สี่สิบถึงหกสิบ แต่ถ้าคุณทำการแข่งขันแล้ว ผลออกมาแล้วก็ควบคุมอารมณ์ควบคุมร่างกายหรือว่าทักษะได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ซ้อม ก็หมายถึงคุณประสบความสำเร็จแล้ว ไม่มีใครในโลกที่ทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีส่วนน้อยมาก แต่ถ้าคุณเล่นได้ดีกว่าซ้อมหรือ ระดับที่ซ้อมไม่เฟลลงไปมากก็ถือว่าดี ประการที่เก้า ในการตีปิงปองของคุณ คุณควรศึกษาอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์การกีฬา หนังสือ ปิงปอง คลิป YouTube ซึ่งมีอยู่เกลื่อน โซเชียลตามท้องตลาด ศึกษากับแชมป์โลก กับทีมชาติ พูดคุยแลกเปลี่ยน ทัศนคติและปรับปรุงวิธีการเล่นของคุณ การรับลูกเสิร์ฟ การเล่นจังหวะสาม การพูดคุย การสนทนา และการ เรียนรู้จาก คนที่ประสบความสำเร็จจะทำให้คุณไปได้ง่าย ประการที่เก้า สมรรถภาพร่างกาย สำคัญ อย่างเช่น ความเหน็ดเหนื่อย สายตา เวทเทรนนิ่ง การวอร์ม การยืดเหยียดให้ ร่างกายคุณพร้อมและมีความ ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ และประการที่สิบครับ ประการสุดท้าย ในการที่คุณตีปิงปองเก่งขึ้น ศรัทธา ความเชื่อมั่น แรงจูงใจ และความเพียรพยายาม นอกจากสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมด การตี การจับไม้ ฟุตเวิร์ก การขยับร่างกาย วิทยาศาสตร์การกีฬา โค้ช ชมรม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ตัวคุณเอง ความเชื่อ ศรัทธา ความเพียรพยายาม และพรสวรรค์ ประสบความสำเร็จเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาจากหยาดเหงื่อแรงกาย ของผู้ที่พยายาม ก็จะเป็น สิบ ข้อนะครับที่ ทำให้คุณเก่งปิงปองขึ้น เจ๊ปอง สวัสดีครับ